คุณตาชาญก็มาแล้วนะคะกำลังหอบสาดแลน <laughs> ไม่ไม่แกก็คงจะอยู่แถวๆนี้แหละ โอ้ มีอะไรคึกคักจังเลยกล้องแต่ละจับภาพมาที่นี่กันหมดเลย
ทำไมทำไมหล่อจัง
โอ้ คน ช่างพงนะคะ ก็มา
ทำไมหล่อจัง
คุณตาชาญนะคะ
ทำไมหล่อจัง
กล้องแต่ละกล้องนี่ก็มา
ตาชาเลยอยู่ด้วยกันได้
นี่นะคะ มานี่เพื่อจับ
ตาตามมาให้กำลังใจลุงบอกวันนี้
ใช่
ให้กำลังใจลุงเนาะ
เพื่อมามุ่งมาที่คุณตาชาญนะเนี่ยกล้องแต่ละ
เดินมาจากมาจากโน่นจะปาดงโน่น
เดินมาจากจำปาดง
นะมีศาสตร์ด้วย
นะเดินมาจะมาดงเลยบอก
วิ่งมาไม่ได้เดินวิ่ง
คุณตา สวัสดีค่ะ คุณตา
วิ่งมานะ
คุณตาสวัสดีค่ะกระท่อมชมจันทร์ค่ะ
ครับสวัสดีครับโอ้กำลังสนใจครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มันนั่งสิเรา
จะมาดง
มันอยู่ไกล ตายทำไม
ป้าเปียก็วิ่งตามกล้องต่างๆมาเลยนะเนี่ยดูดูดู
นี่น้องมีเกียรติแท้หรือเปล่า
ให้ดูบรรยากาศนะคะ โอ้โห
จิโกเจแปนครับ
กล้องแต่ละช่องมาเจ้ากับช่องพี่คนคนนี้เลยนะคะ
โกเจแปนแล้วก็แล้วก็ นิกิ channel ด้วยนะครับ
อ๋อ คุณนิชิโกเจแปนอ่า สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ก็ดีใจด้วยมีโอกาสได้เจอเนาะ
ตา ตาจ๋า
เพิ่งมาถึง
อืม
ตาจ๋าถามหน่อยตาวิ่งหนีอะไร น้องสาวตกใจวิ่งตามตูด
โอ้ไม่ต้องตาม
วิ่งหนีกล้อง คุณตาวิ่งหนีกล้อง
สาวตกใจ
ทำไมกล้องมันเยอะแบบนี้ใช่ไหม
ว่าทำไมทำแบบนี้
ไม่
มา
คุณตาวิ่งหนีกล้องว่าทำไมกล้องเยอะแบบนี้ กล้องเยอะมากนะคะ คุณตาก็วิ่งหนีกล้องเลยนะคะ
วันนี้นะคะของเราเต็ม
แล้วทางโน้นก็มาดามจำลองนะคะมารุมมาตุ้มมาดามจำลองนะคะอยู่ด้านโน้นนะคะ
หัวเราะตาม สหายรอง
ตอนนี้มารุมมาตุ้มคุณตาชาญนะคะเมื่อสักครู่นี้
ค่ะค่ะไม่ได้พูดถึงนะคะ
ต้องรอ
โอ้โหนะคะ
วันนี้พาหลานชายมา
นี่
ค่ะช่องน้อง
แล้วก็เก็บภาพไว้ในความทรงจำนะคะ เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะคะ เจอคนดังแล้ว
เดี๋ยวผมจะการแลน
เจอคนดังแล้วห้ามไปไหนนะ
เออ
สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์จ้า
ชมจันทร์
เอ้ยแฟนคลับเจอเด้อว่าอุดร <laughs> ไม่ได้เจอวันนั้นที่จำปาดง แต่ได้เจอวันนี้ที่นี่ก็ดีใจมากเลย
พอพอเรามากันกระท่อมชมจันทร์กับ
เราสวนทางกัน
สวนทางกันครับสวนทางกัน
ครับครับ
ป้าไปอยู่ตั้ง
ก็ผมมีเวลาจำกัดนิดนึงนะครับ
ใช่ ดีใจที่ได้เจอตัวจริงนะคะเนี่ย
อันอันอันผู้ชายน่ะผัวเจ้าบ่
จ้า
ครับผมผัวเจ้าอายุใส
คะ
ผัวเจ้าอายุใส
ตอนนี้ใช่ไหม
ครับผม
กำลังขึ้นไลฟ์สดให้อยู่ตรงนั้นค่ะ
อ๋อมันอยากเจอเบ่าวดอน
อ๋อใช่เพิ่นอยากเจอบ่าวอุดร
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะบอกว่าบ่าวอุดรมาแล้วเออเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผมก็มาแล้วนั่นแหละ
สัญญานะครับ
มาแล้วมาแล้ว
มาก็มา
มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปบอกคุณลุง
ถ้าไม่มาให้มา ไม่ค่อยได้เห็นบ่าวอุดรระวังแน่เด้อกล้องกับปากกันเป็นห่วงนะครับ ผมครับครับครับ เสียงเบา
โลดอนแฟนคลับคุณมานั่นน่ะ
มาแล้วมาแล้วบ่าวอุดร อันนี้คุณ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้กระท่อมชมจันทร์เหมือนกันค่ะ
เห็นในคนอุดรเนาะ
ครับ
โอ
เฮ้
้
ยนั่นแหละ
ยครับเห็นแท้เห็นระบาดนี่
ขอถ่ายภาพไว้หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายภาพไว้เป็น
สบายดี
สบายดีครับ
เอาใหม่เมื่อสักครู่นี้ ขอถ่ายภาพนิ่งก่อน
เอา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 
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ออกเจ้าหน่อยเนาะ
ครับเอา
มันมันยังคักว่ะ
เออ
เอาออกโหลด
มันทายกับคนรอเนี่ย
เออ
มันต้องรอคือกัน
บู
นี่นะคะ
เนี่ยนะ นะครับวันนี้ได้
กล้องนี้นะคะ สองซ้ำ
ได้มาถ่ายรูปกับบ่าวอุดรนะครับคน
นี่
คนคนไกลนะฮะแต่ว่าก็เป็นคนที่
อ่าอุดรคนโคโอเคขอบคุณมาก ๆค่ะ
ให้
ถ่าย
ความ
ก็
แล้ว
มีความจริงใจกับลุง
รักความจริงใจกับลุงพล
ยืนหนึ่งครับ
นะครับยืนหนึ่งนะครับ
ยืนหนึ่งครับ
กระท่อมชมจันทร์ก็เหมือนกัน
เดี๋ยวเขาได้ยินนะฝั่ง
โอเคโอ้มาเกียนหัวเกียนเว่าท่าท่าทางการเว่าการจาโอเค
ไม่เป็นไรเมื่อเช้านี้เขายิงเสียงดังๆแล้ว
ครับขอบคุณมาก
อ่
ค่ะขอ
ครับ
าครับ
บคุณมากนะคะ ได้เจอกันแล้วนะแฟนคลับกับยูทูบเบอร์นะคะ
ก็ บอก พี่พี่ FC ทุกคนนะครับผม ยืนหนึ่งนะครับยืนหนึ่งนะครับฝั่งลุง
เจ้าเจ้าอย่าลืมฝากสองคนแก่
ฝากกระท่อมชมจันทร์น้ำนะเด้อ
โอ้ ฝากช่องกระท่อมชมจันทร์ด้วยเด้อ
ฝากกระท่อมชมจันทร์ด้วยนะครับ ผมช่องเอ่อ
สวัสดีครับช่องมานา
ฝากไป มานาสตอรี่ด้วยนะครับ
อาบาวดอนเนี่ยนี่ซ่องหยัง
ฮะ
ซ่องหยังจะว่า
ไม่รู้บอกก็ได้บอก
จะว่าจะ
โอ้ยจำไม่ได้หรอก
ไม่รู้
อันนี้ช่องใหญ่ช่องใหญ่
อ๋อคุณแดงสวัสดีค่ะ <laughs> มาด้วยค่ะ
อ้าวคุณแดงสวัสดีครับ
เพิ่งมาถึงเหรอครับ
มาถึงสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
ไปสิมาเบิ่งคลิปให้เจ้าเลยเด้อ
นี่คุณแดงก็มาถึงแล้วนะคะคุณแดง
โอ้ยกระเบื้องให้เนี่ยอันนั้นเขาเป็น
เอ่อ channel นะคะเจ้าของ
อันนั้นเขาเป็นไอ้แอดมิน
เพิ่งมา
ตอบคอม
เอ่อ
ถึงเหรอครับ
เมนต์ครับ
คะ
เพิ่งมาถึงเหรอ
คุณหลายๆเด้อ
อ่ะผู้จัดการส่วนตัวครับ
ค่ะมาถึงสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
เห็น เห็นอยู่ในกล้องว่ามัน
ผู้จัดการส่วนตัว ฮะ
ที่ใหญ่ๆนะ
อ๋อครับ
จริงๆครับ
พวกเราก็มาถ่ายกันเองนี่แหละนะคะ คุณพี่สมรก็ยังมาเกาะติดอยู่ตรงนี้
มาแล้วก็ไปเบิ่งมาสั่ง
โอเคเด้อ
วันนี้วันนี้มามาให้กำลังใจ
อยู่ติดอยู่แถวนี้แหละ
ค่ะ วันนี้มาให้กำลังใจลุงพลเป้าหมายเดียวกันพวกเรานี่แหละค่ะ
ฮะ
อ่า พอดีว่าเป็นแฟนคลับบ่าวอุดรนะคะมาเจอบ่าวอุดรมาก็เลยมาทักทายซะหน่อยนะคะ
ได้นะครับ
ทายเนาะ
ค่ะ
แต่หลักๆเลยเรามาให้กำลังใจลุง
ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
ค่ะ มาให้กำลังใจลุง
ก็มีอยู่ผมก็ได้
พลแน่ๆค่ะ
ก็ทำงานอยู่ที่อเมริกาเนาะ
อ่า
พวกเราก็ใจเดียวกันมุ่งมาตรงนี้
ทำแบบว่าทำ
อ่า
เนาะ
ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมา
ใช่ใช่รวมตัวกันเนาะ
ค่ะ
แต่เห็นคอมเมนต์
อ่าวันนี้ก็
ค่ะ
อยู่แต่
YouTube
ก็เห็นมาเยอะนะ
หลาย ๆช่องที่
ไปนั่งตอบ
เออ
ที่เราไม่ค่อยเห็นนะแต่ก็มา
ก็ตอบเป็นบางเป็นเป็นบางคอมเมนต์
ค่ะ
เออ
ก็ส่วน
ถึง
เหมือน
มากก็
บางคน
อย่าง
จะเป็น
ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงก็ยังมา
แอดมินที่ลอนดอน
ค่ะอย่างมาอุดรนี่เห็นครั้งแรกค่ะเพิ่งเห็นครั้งแรกนะคะก็เลยอยากจะทักทายนะคะ
ครับ ก็ขอบคุณตอบให้นะครับ แล้วก็
อ่า
ก็ดูอยู่ เพราะว่า
ก็คอยเขาไปเบิ่งเพิ่นอยู่แต่เมืองนอกเมือง
ถ้ามีคอมเมนต์มาปั๊บ มันขึ้นขึ้นมามาหามาหาที่ผมเลย
โตมัน
อ่ะล่าสุดนี่ได้ยินข่าวว่า
ครับ ครับ
บ่าวอุดรมีจะมีข่าวดีเหรอครับ
โอ้ข่าวดีเรื่องอะไรครับ โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
พร้อมแถลงไหมครับพร้อมพร้อมแถลงมาเยี่ยมเยี่ยมมาหน่อยได้ไหม
ข่าวดีเลยข่าวดีกับข่าวร้ายก็มีนะ ข่าวร้ายนะครับ ผม ก็จะมีเพื่อนซีนะครับ นัดผมไปที่เลิงนกทานะครับ
ช่องไหน
วันนี้นะครับ ผม
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เหรอ
อ้าวไม่ต้องไปเอ่ยอะไรเขาหรอก
มี มีเพื่อนซีนัดผมไปที่เลิงนกทา
อย่าไปเอ่ยอย่าไปเอ่ย
แต่ว่าผมไม่ไปครับ เพราะที่นี่สำคัญกว่า ครับ มาให้กำลังใจลุงสำคัญกว่าครับนะครับ
นี่นะคะ
อันนั้นก็ปล่อยไปเราเป็นอันทีหลังเขาข่าวดีก็คือ ทำพิธีแต่งงานกับเอลเคลอนดอน
เอา
หันกล้องเลย
เย้
อ้าว
อ๋อเหรอ
เมื่อกี้บอกบอกเจ้าสาว
ยินดีด้วยนะค
มา
จริงนะนี่แน่
ะ
กันสิ
นะอันนี้
โอ้ย
โอ้
ข่าวดี
ไปยืนเฮียงข้างกันเนี่ย
ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยนะคะ
เร็ว
นี่คือเอ่อเปิ้ดตัวอย่างเป็นทางการแล้วเนาะ
อุ ย
ใช่ครับ
เป็นข่าวดีจริง ๆ ยินดีด้วยนะคะเจ้าสา
ก็ โอ้
ว
โอ้เนี่ยแขนนะฮะดูฮะ
ในอนาคต ว้าวโอ้โห
แขนนะครับ ยังไม่ยังไม่นี่เลยนะ
ทำให้ผมทุกข์เลย
นะคะ
จนลุงเลย
จะลง
อ๋อ
จะลง
ครับ
นี่คือล่าสุดนะครับ
ครับ
นี่ฮะเจ้าสาวหมาดๆนะ
ก็
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ด้วยความจริงใจ
มาก ๆค่ะ
นี่ก็คือเจ้าบ่าวหมาดๆนะครับ
นะครับ ผมดีใจมากที่ได้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็มาอยู่เห็นพี่ๆยูทูบเบอร์หลาย ๆ ช่องนะครับ ผม
ค่ะ
ผมไม่เคยคิดว่าจะได้เจอนะครับ
ค่ะ เราก็ไม่คิดว่าจะได้เจอ
แล้วก็ ไม่เคยคิดว่าจะได้เจอ
บ่าวอุดรที่นี่ด้วย
ก็เพราะลุงพลป้าแตนนี่แหละ
แต่ว่า แต่
เออเนาะ
ที่ดึงพวกเรามาเจอกันเนาะ
ว่าผมที่ ที่ผมมาวันนี้ก็คือวางแผนมาเพื่อจะมาให้กำลังใจลุงนะครับ
ค่ะ อ่า
ในวันนี้โดยเฉพาะค่าตั๋วเครื่องบินผมเกือบแสน
FC ลอนดอนมาแล้ว
มาจากอเมริกาครับ
โอ
คุณมาทันทีคุณต้องวางแผนด้วยเหรอ
้
ฮะ
วางแผนด้วย
อันนี้แม่บ้านหมอหอม
วางแผนนี่ ผมจะปีนรั้วอยู่เลย
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะเก็บภาพไว้เป็นความทรงจำพวกเรามากันหลายช่องค่ะ
นะครับเชฟยันครับผมอยากจะให้อวยพรให้เจ้าบ่าวหมาดๆ
ครับผมเออเจ้าบ่าวเจ้าสาวมานี่หน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ บาอุลอนบาอุลอนสวัสดีค่ะบาอุลอน
เออ อ่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
อ่ะอ่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครั้งนี้มามานี่ไม่ใช่นี่แม่
เอานะครับ
เฮ้ย
เอ๊ะ
อีหลี
อ่ะพี่สมรเดี๋ยวกดตรงนี้ให้หน่อยนะเดี๋ยวกดตรงนี้ถ่ายภาพให้หน่อยเดี๋ยวขอภาพเก็บภาพที่ระลึก
เย้ อันนี้ครับเราก็เปิดตัวนะครับก็คือที่ ที่เขาไม่ได้มา
ไป
มากับผมแล้วก็กลับไปเนี่ย
เก็บภาพ
ก็คือเขาไปเขาไปทำอะไรกัน
แต่ก่อน แต่สามคนนั่นแหละได้เชฟยันด้วย
นี่ ทางเห็นได้ไหมครับ
อ่ะ
เปิดตัวอย่างเป็นทางการคือเขาเนี่ยเป็นแฟนกันนะครับ
โอ้
ตอนนี้เขาเขามั่นกันแล้วก็เอ่อต่อไปเขาก็จะเป็นเอ่อฝาและมี
เราก็ต้องบอกว่าแสดงความยินดีด้วยมาก ๆเลย
ไปไปฝั่งนู้นแม่แม่แม่ไปทางนู้นไปข้างหลังอ้อมไปข้างหลัง
ภรรยาเอ่อที่ได้รักกันแล้วก็ วันนี้ได้ยินข่าวว่าคุณจะไปจับอึ่งมาต้ม
อ่ะ
โอ้เห็นเห็นเห็น
เออ
แต่มาไม่ทัน
อ้าวอ้าว
แหมส่งเสียงเรียกเขา
ก็หลายคนหลายคนสงสัยหลายหลายคนสงสัยว่าทำไมเราทะเลาะกันหรือเปล่า
ครับ
เออ เราไม่ทะเลาะกันแล้วเขาเออเออก็กระถอกกระเทยเอาไปทำข่าว
อ่ะ
ไม่ครับไม่ครับ
ว่าว่าเราทะเลาะกันไง
ไม่ครับ
เราเขาเขาไป
ไม่สิคักเถอะ
เขาไปมั่นกันนะครับเนาะ
เดี๋ยวแม่
ครับ
ไปมั่นกัน
บ้านขออนุญาตทักทายกับ
ก็ไปทำธุระก็มา
ครับ
อ่า YouTube ช่องดังก่อนนะคะ
มาอยู่
ครับผม
FC
มาอยู่นี่ นานอยู่นะครับ
อืม
น่าจะเป็นสามสี่เดือน
อืม
สามสี่เดือนเนาะ
ครับสามสี่เดือนแล้วก็เพราะว่าผมจะมาทำ
ก็ได้เจอกับ อ่ายูทูบเบอร์ช่องดังที่มาจากต่าง
จะมาทำธุรกิจฟาร์มวัว เพราะว่าจะจะ
อ๋อ
ประเทศด้วยก็คือบ่าวอุดรเนาะป้าก็อยากจะเก็บ
กลับมาอยู่ ที่เมืองไทยนะครับ
คุณจะมาทำแข่งกับเขาทำไม
ภาพไว้ เป็น
ฮะ
ที่ระลึกเป็นความทรง
เออ
เขาเลี้ยงไม่กินดิ
จำนะคะ
อ๋ออันนั้นเลี้ยงไว้เซิงอ่ะเขาเลี้ยงไว้เซิงคุณเลี้ยงไว้กิน
ผมเลี้ยงไม่กิน
อ๋อเขาเลี้ยงไว้เซิงใช่ไหม
ครับ ครับ ดีนะผมไม่มีแป้ง
อ่า
เอาอีกแล้วนะ
อยากหน้าขาวนะอยากหน้าขาว
แล้วเป็นไงบ้างครับมีความรู้สึกยังไงบ้างหลังจากทำพิธีมั่นกันแล้วครับผม
อ่าก็รู้สึกอ่ะ
ก็ดีมีความสุขกับที่พี่มานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตถามก่อน คุณ
ครับ
คุณเอากันหรือยังเนี่ย
ว้า
ฮะฮะฮะ
ไม่ใช่คุณเอาของไอ้มาให้กันและกันหรือยัง
อ๋อ
คุณ
เอาเอาพูดตรงๆนะครับเซ็งแล้วครับ
รู้จักกันครั้งแรกที่ไหนครับ
โอ้ยเนาะเปิ้นจะ
อยู่ลอนดอนคนหนึ่งอยู่อเมริกา
อยากจะให้หมู่หัวเราะคักเนาะ
คือคือตอบแบบ ไม่ไม่ต้องถามอีกอ่ะไม่ต้องถามอีก
เชฟยันนี่ก็ได้
เอาก็บอกตัวกระเซิงแล้ว
กำลังทำคลิปอยู่นะคะแม่บ้านอ่ากะว่าจะเข้ากล้องสักหน่อยหนึ่งนะคะ
เลิกแล้ว
ขออนุญาตถ่ายรูปกับคุณบ่าวอุดรนะคะ
เอาได้ครับได้
อ๋อ
ส่งตรงมา
ครับ
ครับผม
จากอ่ะ
บ่าวอุดรก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ่า
พี่ FC ทุกคนนะครับผม
ผม
แต่งงานแล้วนะครับทุกคนครับ
ค่ะ ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ครับผม ยังก็มั่นกันเฉย
โทษทีนะคะป้ายังไม่ได้ถ่ายด้วยเมื่อสักครู่นี้มิตรลุง
เป็นที่ระทึกนะ
ๆอืม
ก็มั่น
เดี๋ยวอ้าวตายแล้วเซลฟี่ไม่ได้กลับกล้องไม่เป็นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ที่ระทึกนะ ที่ระทึกนะคะ
ครับผม
ถ้างั้น
ขออนุญาตทั้งสามนะคะ
อ่า
ครับผมอ้าวทาย
ถ่ายเป็นคลิปแล้วก็ค่อยไปเอาไปแคปเอาก็ได้
อาพี่สมรนะ
โอ้ใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะขออนุญาตนะคะบ่าวอุดร
ครับผม
ถ่ายเป็นคลิปแล้วใครจะถ่ายให้
ครับผม หากช่องไหนถ่ายทอดสดอยู่อย่าลืมติดตามแม่บ้านบ่าวหอมด้วยนะครับผม ยิ้มเห็นแชวหนึ่งสองสาม
โอ้นะครับโอ้โห
ยังไงก็ฝากช่องแม่บ้านบ่าวหอมกับช่อง
ชัดเจนนะครับเนาะ
ฝากถือกล้องให้ป้าหน่อย
เอาฝาก
ครับ
นะคะคุณแดง
ช่อง
ผมครับผม
ฝากถือกล้องให้ป้าเดี๋ยวไปถ่าย
ได้ครับ
คุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนถ่ายให้แล้ว
ได้ครับ
ฝากเชฟยัน
โอเค อ่
อ่ะ
ครับผม
านี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ถ่าย
ครับ
ไม่ได้ถ่าย
นะอยู่นานๆนะคะ
คลิปแต่ว่าเป็นถ่าย
อยู่นานๆอย่าเพิ่งจับ
อ่านี่
เออ
ไม่กลับง่ายครับ
นะครับเนาะ
ไม่กลับง่ายไม่ต้อง
ไม่ได้ถ่าย
ก็
ห่วง
นี่ได้ถ่ายแล้วนะคะกับคนดัง
อย่าลืมนะครับเนาะอ่าช่องบ่าวอุดรด้วยนะครับอ่า
เออ
กระท่อมชมจันทร์นะครับเนาะอ่าเชฟยันนะครับเนาะนี่
ครับผมครับผมครับ
ยันนะคะ
นะครับเนาะ
อันนี้นะคะได้ถ่ายแล้วนะคะ
อ่า
ถ่ายคลิปด้วยกัน
ครับผม
วันนี้นะคะพวกเรามีความสุข
ไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งแต่ป้าไปตัดเอานะคะ
ครับผมเราดีใจครับผ้ม
โอ
อ่าโอเคนะครับขอบคุณมาก
รอนะส่งกำลังใจให้
ขอบคุณมาก
นะครับอ่า
ๆ นะคะ
อยู่ที่นี่นะคะ FC เนาะ
ครับผม
ค่ะ ก็ส่งกำลังใจให้ลุงป้า นี่ขนาดอยู่ตั้งไกลนะคะ
เดี๋ยวผม ผมดูช่องเบาดอนก่อน
FC นะ.